สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับการจัดหาเงินทุนระยะปานกลางกันค่ะ ความหมายของการจัดหาเงินทุนระยะปานกลาง การจัดหาเงินทุนโดยการกู้ยืมเพื่อใช้ในการดำเนินงานของกิจการ ซึ่งมีระยะเวลาการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยคืน เกินกว่า หนึ่ง ปี แต่ไม่เกิน สิบ ปี โดยจะนำไปลงทุนเช่น ก่อสร้างโรงงานใหม่หรือขยายกิจการเป็นต้น การชำระหนี้คืนควรจะมาจากรายได้ในการดำเนินงานของกิจการและจากแหล่งเงินทุนระยะปานกลางที่สำคัญ ได้แก่ ธนาคารพาณิชย์ บริษัทประกันชีวิต บริษัทเงินทุนเป็นต้น การกู้เงินจากแหล่งเงินทุนระยะปานกลางมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญ สอง ประการดังนี้ หนึ่ง การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการดำเนินงานให้สูงขึ้น สอง การลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียนเพิ่มขึ้นเพื่อขยายการดำเนินงานเป็นการถาวร
หนึ่ง การกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์เป็นเงินกู้ระยะปานกลางแบ่งได้สองประเภทดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เงินกู้ระยะปานกลางธรรมดา โดยมีกำหนดระยะเวลาชำระคืนมากกว่า หนึ่ง ปี และชำระตามกำหนดโดยการผ่อนชำระเป็นงวด งวดละเท่ากัน โดยงวดหนึ่งอาจจะเป็นราย สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปี โดยผู้ให้กู้จะต้องการหลักทรัพย์ค้ำประกัน อายุของสัญญาเงินกู้ถูกจำกัดไว้ไม่เกิน สิบ ปี และผู้ให้มักจะกำหนดเงื่อนไขในลักษณะการควบคุมการบริหารของผู้กู้ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยมี สอง แบบ ได้แก่แบบคงที่ตลอดระยะเวลาการกู้ยืม และแบบไม่คงที่ขึ้นลงตามอัตราดอกเบี้ยลูกค้าชั้นดี โดยปกติอัตราดอกเบี้ยจะสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ระยะสั้น เพราะมีความเสี่ยงสูงกว่า เนื่องจากระยะเวลาการกู้นานกว่า และได้รวมต้นทุนอื่นๆไว้ด้วย เช่น ในการคิดดอกเบี้ยจากผู้กู้จะคิดโดยลดเงินต้น เมื่อมีการผ่อนชำระในการคิดดอกเบี้ยจากผู้กู้จะคิดโดยลดเงินต้น เมื่อมีการผ่อนชำระเงินต้นในแต่ละงวด แต่เงินที่ผ่อนชำระจะต้องเท่ากันทุกงวด ข้อดีของเงินกู้ระยะปานกลางแบบธรรมดาในด้านของผู้ขอกู้จะได้รับผลประโยชน์จากการใช้เงินกู้ระยะปานกลางดังนี้ หนึ่ง มีความยืดหยุ่นมากเนื่องจากการกู้แบบนี้ผู้กู้สามารถติดต่อกับธนาคารได้โดยตรง สอง การกู้เงินสามารถทำให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้กู้ได้ สาม ธนาคารมักจะคุ้นเคยกับผู้กู้และสามารถปรับรูปแบบการกู้เงินให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้กู้ สี่ ผู้กู้สามารถเจรจาต่อรองกับธนาคารได้โดยตรง ข้อจำกัดของการกู้ระยะปานกลางแบบธรรมดามีดังนี้ หนึ่ง มีระยะเวลาไม่เกิน สิบ ปี สอง ธนาคารอาจให้วงเงินกู้ได้ไม่เท่ากับความต้องการ เพราะมีกฎหมายกำหนดวงเงินให้กู้สำหรับลูกค้าของธนาคารไว้ด้วย สาม มีเงื่อนไขและข้อห้ามให้ผู้กู้ต้องปฏิบัติตามค่อนข้างเคร่งครัด หนึ่งจุดสอง เงินกู้ระยะปานกลางแบบหมุนเวียน เป็นลักษณะแบบเดียวกับเงินกู้ระยะปานกลางแบบธรรมดา แต่จะมีการหมุนเวียนชำระหนี้และทำการกู้ยืมใหม่ เป็นการต่ออายุให้เรื่อยๆ การกู้แบบนี้เป็นการกู้ยืมเพื่อไว้ใช้ตอบสนองความต้องการเงินทุนที่ไม่แน่นอน การกู้ยืมแบบนี้สามารถที่จะกำหนดระยะเวลาชำระหนี้คืนได้ตามข้อตกลงที่ผู้กู้ต้องการและวิธีการกู้ยืมแบบนี้เหมาะสำหรับกิจการที่มีความต้องการใช้เงินทุนไม่สม่ำเสมอ เงื่อนไขของสัญญากู้เงินระยะปานกลาง เมื่อธนาคารให้ลูกค้ากู้เงินแบบธรรมดา ซึ่งเป็นการกู้เงินระยะปานกลางในช่วงเวลาของการให้กู้เงินดังกล่าว ฐานะทางการเงินของผู้กู้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีได้ เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงและรักษาผลประโยชน์ของธนาคาร จึงต้องกำหนดข้อบังคับให้ผู้กู้ปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการรักษาฐานะทางการเงินของผู้กู้ให้ดีขึ้น หรือใกล้เคียงกับเมื่อเวลาเริ่มขอกู้เงิน ข้อบังคับทั่วไปในสัญญาเงินกู้ระยะปานกลางดังนี้ หนึ่ง กำหนดให้กิจการโดยผู้ขอกู้เงินต้องดำรงเงินทุนหมุนเวียนไว้ตามจำนวนที่ธนาคารได้กำหนด สอง ข้อห้ามไม่ให้กิจการของผู้กู้จ่ายเงินปันผลหรือซื้อหุ้นกลับคืนมามากเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้กิจการนำเงินไปใช้จ่ายเรื่องที่นอกเหนือจากการดำเนินการ สาม ข้อจำกัดการลงทุนในสินทรัพย์ถาวร โดยกำหนดเป็นจำนวนแน่นอนที่กิจการจะสามารถลงทุนซื้อสินทรัพย์ถาวรได้ สี่ ข้อห้ามไม่ให้ผู้กู้ก่อหนี้สินระยะยาวเพิ่มขึ้น ข้อห้ามนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องสิทธิการเรียกร้องในสินทรัพย์ของผู้กู้ สอง การกู้ยืมโดยใช้อุปกรณ์เครื่องจักรเป็นหลักประกัน เครื่องจักรเป็นสินทรัพย์ที่ใช้ในการประกันการกู้ยืมได้ โดยการกู้ยืมนั้น เป็นการกู้ยืมในระยะเวลาที่มากกว่า หนึ่ง ปีขึ้นไป จึงถือว่าเป็นการกู้ยืมในระยะเวลาปานกลางเช่นเดียวกับการให้กู้ยืมชนิดมีหลักทรัพย์ค้ำประกันอื่นๆ แบ่งได้ สาม ประเภท ดังนี้ สองจุดหนึ่ง การจำนองอสังหาริมทรัพย์ หมายถึงการกู้ยืมเงินระยะปานกลาง โดยใช้สิทธิทางกฎหมายในสินทรัพย์มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน สองจุดสอง สัญญาการขายแบบมีเงื่อนไข หมายถึงการกู้ยืมเงินระยะปานกลาง โดยการใช้สินทรัพย์มาเป็นหลักประกัน โดยกรรมสิทธิ์ของสินทรัพย์ที่นำมาเป็นหลักประกันยังเป็นของผู้ขายสินทรัพย์นั้น สองจุดสาม การกู้เงินแบบมีกำหนดระยะเวลา หมายถึงการกู้ยืมเงินระยะปานกลางจากธนาคารพาณิชย์หรือบริษัทประกันภัย เพื่อจัดหาสินทรัพย์ถาวรมาใช้ สาม การเช่าสินทรัพย์ คือการจัดหาเงินทุนระยะปานกลาง โดยการจัดทำสัญญาระหว่างเจ้าของสินทรัพย์ เรียกว่าผู้ให้เช่า ฝ่ายหนึ่งคือผู้ขอใช้สิทธิจากใช้สินทรัพย์ เรียกว่าผู้เช่า โดยการกำหนดเงื่อนไขที่สำคัญร่วมกันได้แก่ ข้อตกลงเกี่ยวกับระยะเวลาของสัญญาเช่า ข้อตกลงเกี่ยวกับจำนวนงวด และจำนวนเงินค่าเช่าต่องวด ข้อตกลงเกี่ยวกับการต่ออายุของสัญญา และข้อตกลงเกี่ยวกับความรับผิดชอบค่าซ่อมแซม ค่าบำรุงรักษา ค่าเบี้ยประกันภัย ค่าภาษี หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ ผู้เช่าและผู้ให้เช่าจะยกเลิกสัญญาไม่ได้ตลอดอายุการใช้งาน เมื่อครบสัญญาผู้เช่ามีสิทธิ์จะต่ออายุสัญญา หรือมีสิทธิจะซื้อสินทรัพย์นั้นหรือไม่ ใครจะเป็นผู้จ่ายค่าซ่อม ค่าบำรุงรักษา ค่าเบี้ยประกันภัย และค่าใช้จ่ายอื่นๆในระหว่างการเช่า การเช่าสินทรัพย์ระยะยาวมี สาม ลักษณะ คือ หนึ่ง สัญญาเช่าดำเนินงาน ลักษณะที่สำคัญของการเช่าได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นสัญญาเช่าที่มีระยะเวลาสั้นกว่าอายุการใช้ของสินทรัพย์ หนึ่งจุดสอง สามารถแจ้งยกเลิกได้ตลอดเวลา โดยต้องแจ้งล่วงหน้า ผู้ให้เช่าก็สามารถแจ้งยกเลิกการให้เช่าได้เช่นกัน หนึ่งจุดสาม ผู้ให้เช่าจะเป็นผู้รับผิดชอบในค่าบำรุงรักษาสินทรัพย์ที่ให้เช่าเอง หนึ่งจุดสี่ เมื่อสิ้นสุดสัญญาเช่าแล้วผู้ให้เช่าสามารถนำสินทรัพย์ดังกล่าวแจ้งให้ผู้อื่นเช่าได้อีก สอง สัญญาเช่าบริการ ลักษณะที่สำคัญของการเช่าได้แก่ สองจุดหนึ่ง สินทรัพย์ที่ให้เช่าเน้นบริการหลังการให้เช่าเป็นสินทรัพย์ที่ต้องการการเอาใจใส่ดูแลบำรุงรักษาซ่อมแซม และล้าสมัยได้ง่าย สองจุดสอง ผู้ให้เช่านอกจากจะได้รับค่าเช่าแล้วยังได้รับรายได้จากการขายบริการส่วนประกอบหรืออะไหล่ สองจุดสาม การเช่าสามารถแจ้งยกเลิกได้ทำให้เกิดความยืดหยุ่น แต่การแจ้งยกเลิกก่อนครบกำหนดในสัญญาผู้ให้เช่า อาจจะขอค่าปรับเพื่อชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้น สาม สัญญาเช่าการเงิน ลักษณะที่สำคัญของการเช่าได้แก่ สามจุดหนึ่ง สัญญาเช่าจะเพิกถอนสัญญาก่อนกำหนดไม่ได้ เว้นแต่จะได้มีการตกลงไว้ล่วงหน้า สามจุดสอง ผู้เช่าตกลงที่จะชำระเงินเป็นงวดๆให้กับผู้ให้เช่าเพื่อแลกเปลี่ยนกับสิทธิในการใช้สินทรัพย์อย่างหนึ่งอย่างใด สามจุดสาม ผู้เช่าจึงมีสิทธิ์ในสินทรัพย์นั้นๆ ตลอดอายุของสัญญาเช่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีกรรมสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของสินทรัพย์นั้นๆ ก็ตาม สามจุดสี่ อายุสัญญาเช่าจะสัมพันธ์กับอายุการใช้งานของสินทรัพย์นั้นๆ สามจุดห้า จำนวนค่าเช่าที่ต้องชำระทั้งหมดตามสัญญาเช่าเมื่อรวมกันแล้วจะมากกว่าราคาทุนของสินทรัพย์นั้นๆ ประเภทของการเช่าสินทรัพย์มี สาม รูปแบบดังนี้ หนึ่ง ประเภทขายและเช่ากลับคือการที่กิจการขายสินทรัพย์ที่ตนเป็นเจ้าของให้แก่บุคคลอื่นๆ แล้วไปเช่ากลับคืนมาจากผู้ที่ซื้อสินทรัพย์นั้นไป ในแง่ผู้ขายแล้วการเช่ากลับจะได้รับเงินสดจากการขายและได้ใช้สินทรัพย์นั้น โดยจ่ายค่าเช่าเป็นงวดๆ สอง ประเภทเช่าโดยตรง ผู้ให้เช่าจะซื้อสินทรัพย์มาจากผู้ผลิต แล้วให้ผู้เช่าได้เช่าไปใช้ ผู้เช่าจึงไม่เคยได้เป็นเจ้าของสินทรัพย์นี้ ส่วนมากจะเป็นการเช่าสินค้าประเภททุน สาม ประเภทเช่าโดยผู้ให้เช่าหาเงินมาซื้อสินทรัพย์ โดยกู้ยืมมา เป็นการเช่าในรูปแบบพิเศษ ซึ่งใช้สำหรับสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงๆ เป็นสัญญาเช่าที่มีบุคคล สาม ฝ่ายด้วยกัน คือผู้เช่า ผู้ให้เช่า ซึ่งเป็นเจ้าของสินทรัพย์และเจ้าหนี้ ซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการให้เงินทุนเพื่อจัดหาสินทรัพย์นั้น สรุป การจัดหาเงินทุนระยะปานกลาง การจัดจัดหาเงินทุนที่มีระยะเวลาชำระคืนเงินกู้เกิน หนึ่ง ปี แต่ไม่เกิน สิบ ปี โดยส่วนใหญ่เพื่อนำไปจัดหาสินทรัพย์ถาวร หรือนำไปลงทุนในโครงการที่ต้องการ การจัดหาเงินทุนระยะปานกลางแบ่งออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ เงินกู้ระยะปานกลาง การกู้ยืมโดยใช้อุปกรณ์เครื่องจักรเป็นหลักประกัน และการจัดหาเงินทุนโดยการเช่าสินทรัพย์ ซึ่งแต่ละประเภทจะมีลักษณะแตกต่างกัน กิจการจำเป็นต้องพิจารณาและวางแผนการลงทุน และการจัดหาเงินในแต่ละระยะเวลาให้สอดคล้องกัน ซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้เนื่องจากการจัดหาเงินทุนโดยการเป็นหนี้มักก่อให้เกิดความเสี่ยงทางการเงิน และส่งผลต่อสภาพคล่องของกิจการ ทั้งยังต้องพิจารณาถึงข้อดีและข้อเสียของแต่ละประเภท ขอบคุณทุกท่านที่รับชม หวังว่าการนำเสนอครั้งนี้จะเป็นประโยชน์และพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ